พอเกิดความตึงเครียดตรงชายแดน คำว่ากฎของการปะทะ กฎของสงครามมันคืออะไร มันมีความหมายนะครับ เพราะว่ามันเป็นประเด็นว่าเวลาเกิดสงคราม เวลาเกิดการสู้รบ ทั้งสองฝ่ายต้องมีกฎกติกา นั่นเรียกว่า rules of engagement ROE แต่ขณะเดียวกันมันก็มีคำว่า rules of war กฎแห่งสงครามด้วย มันเหมือนและมันต่างกันอย่างไร เพราะว่าวันก่อนแถลงออกจากกองทัพ บอกว่าได้สั่งการให้ทหารเตรียมพร้อม และให้ปฏิบัติตามกฎของการใช้กำลัง กองทัพไทยใช้คำว่ากฎการใช้กำลัง บางครั้งก็ใช้คำว่ากฎของการปะทะ มันคืออะไร ROE Rules of Engagement มันเป็นกฎของปฏิบัติการทางการยิงหรือการใช้อาวุธ เป็นชุดคำสั่งหรือชุดกฎกติกาที่กำหนดขอบเขตเงื่อนไข ข้อจำกัดในการใช้กำลัง ตรงนี้น่าสนใจเพราะมันมีกติกาสากล หลักการพื้นฐาน 5 ประการของกฎหมายสงครามกับคำว่ากฎหมาย หรือกติกาว่าด้วยการปะทะมันต่างกันอย่างไร ต้องเปรียบเทียบให้รู้นะครับ เพราะว่ามิฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดความสับสน เอ๊ะมันมีทั้งกฎสงคราม เอ๊ะแล้วมันยังมีกฎของการปะทะด้วย กฎของการปะทะคือการใช้กำลังรบ การยิงตอบโต้การจับกุมของกำลังพลระหว่างปฏิบัติการทางทหาร เพื่อใช้ในการใช้กำลังเนี่ยต้องทำให้ถูกกฎหมาย มีการควบคุมและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของภารกิจด้วยสำคัญก็คือว่ามันต้องเคารพหลักมนุษยธรรมด้วยนะครับ เพราะว่าจุดสำคัญหลักของคำว่ากฎของการใช้กำลังเนี่ยคือการควบคุมการใช้อาวุธ ป้องกันการใช้กำลังเกินความจำเป็น ต้องได้สัดส่วนตรงนี้สำคัญ ถ้าเรามีคำว่า rules of engagement มันคือให้สากลระดับชาติระดับโลกได้รับรู้ ทหารของเราก็ต้องรู้ ฝ่ายโน้นก็ต้องรู้ ฉะนั้นจุดประสงค์หลักของการมีกฎของการปะทะหรือ rules of engagement ROE เนี่ยคือการควบคุมการใช้อาวุธ ป้องกันการใช้กำลังเกินความจำเป็น คุ้มครองพลเรือน และทรัพย์สินที่ไม่เกี่ยวกับสงครามไม่เกี่ยวกับความขัดแย้ง และต้องสอดคล้องกับกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศด้วย กฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศเรียกว่า law of armed conflict และมันก็เกี่ยวข้องกับเรื่อง Law of War นี่แหละ และเป้าหมายของการที่มีกฎของการปะทะหรือกฎของการใช้กำลังนั้น คือลดความเสี่ยงทางการเมืองและกฎหมายด้วย คือป้องกันเหตุการณ์ที่อาจจะสร้างความขัดแย้ง หรือความรับผิดชอบทางกฎหมาย และมันต้องสอดคล้องกับนโยบายระดับชาติ ผู้บังคับบัญชาเส้นสายงานการบังคับบัญชา ให้หน่วยปฏิบัติตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการด้วย ตรงนี้แหละที่อาจจะมีคนถามถึงเรื่องแม่ทัพกุ้งหรืออดีตผู้แม่ทัพภาคสองพลโทบุญสินพาดกลางที่พูดถึงว่ามีคนโทรมาขอให้หยุดภายใน6 ชั่วโมง แล้วผมไม่หยุด เพราะว่าผมเข้าเกียร์หนึ่งแล้ว มีคนซักถามว่าใครเป็นคนโทรมา6 ชั่วโมงหลังจากปะทะรอบแรก นั่นมีสองประเด็น ประเด็นหนึ่งคือวินัยทางทหาร ถ้าคนสั่งมาเป็นผู้บังคับบัญชาต้องฟัง จะเป็นทหารจะเป็นพลเรือน แต่พลเรือนเป็นนายก พลเรือนสั่งเข้ามาที่รัฐมนตรีกลาโหม รัฐมนตรีกลาโหม สั่งเข้ามาที่ผู้บัญชาการทหารบก ผู้บัญชาการทหารบกสั่งลงมาที่แม่ทัพภาค นั่นคือ line of command คือสายบังคับบัญชา ในสงครามยิ่งสำคัญ เพราะว่าการตัดสินใจเหล่านี้มันมีขั้นมีตอนและระดับความรับผิดชอบ วินัยทหารและสายบังคับบัญชา แต่นั่นคือเรื่องของสายบังคับบัญชา แต่พอลงไปในภาคสนามปะทะ หรือเสี่ยงปะทะต้องใช้ rules of engagement ที่เป็นคู่มือ ทหารทุกคนต้องรู้ ทหารทุกคนต้องฝึก มันเหมือนกฎกติกาจราจรครับ ไฟเหลืองไฟแดงไฟเขียวเนี่ยต้องรู้ว่าใครทำอะไรยังไง ไฟเหลืองยังไม่สตาร์ทเครื่องแต่ยังไม่ลุยนะมิฉะนั้นจะไปชนคนเมาไม่ขับก็เหมือนกันก็คือ rules of engagement ฉะนั้นลักษณะสำคัญของ rules of engagement หรือกฎปะทะคือเป็นคำสั่งที่มีผลผูกพันต่อกำลังพลในพื้นที่ปฏิบัติ ทุกคนต้องรู้ตั้งแต่ระดับพลทหารไปจนถึงระดับแม่ทัพต้องรู้ว่าคำสั่งที่สั่งออกไปนั้นมีกฎกติกาอย่างไร แต่ขณะเดียวกันก็ต้องปรับตามสถานการณ์ได้ เพราะว่า ROE ต้องยืดหยุ่นกับภารกิจ ภารกิจมันต่างกัน เช่นภารกิจของนักรบ ภารกิจการปะทะ ภารกิจฝ่ายทำสงครามกับภารกิจของทหารที่มารักษาสันติภาพก็มีที่เขาเรียก peacekeeping force อย่างของ UN ก็จะมี peacekeeping force ก็คือหน่วยทหารที่ส่งไปเพื่อรักษาสันติภาพ ให้แน่ใจว่าการหยุดยิงของทั้งสองฝ่ายสามฝ่ายนั้นปฏิบัติตามกติกาสากลขณะเดียวกันมันก็มี ROE หรือกฎปะทะของทหารที่สู้รบ ขณะเดียวกันก็จะมีระดับความเข้มข้นที่ต่างกัน สมมติว่าทั้งสองฝ่ายตกลง rules of engagement แถวนี้เขาเรียกว่า no fire zone นะ เป็นโซนไม่มีการยิงกันนะ ก็ต้องทั้งสองฝ่ายต้องเคารพว่าตรงนี้เราตัดสินแล้วนะ no fire zone no fire คือยิงกันนะ หรือ no fly zone ห้ามบินก็มี ประกาศเป็นเขตห้ามบินก็มี ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องยอมรับ หรือมีข้อตกลง fire only in self defense ก็มี หมายถึงว่าจะยิงได้เมื่อเป็นการป้องกันตนเองเท่านั้น และยังมีคำว่า positive identification PID ในกติกานี้คืออะไรคำว่า PID หรือ positive identification คือห้ามยิง ห้ามยิงยกเว้นเมื่อได้รับการยืนยันว่าเป็นภัยคุกคาม และหรือไม่มีการโจมตีโดยตรง ถ้ายังไม่ถือว่าเป็นภัยคุกคามยังห้ามยิงอยู่ ที่สำคัญคือคู่มือที่ว่าเนี่ยต้องอิงกับกฎหมายระหว่างประเทศและกฎหมายของแต่ละประเทศด้วย รวมถึงนโยบายรัฐบาลและคำสั่งของผู้ขับบังคับบัญชา หรือที่สำคัญที่สุดคืออนุญาตใช้กำลังเพียงพอและจำเป็น เพื่อหยุดภัยคุกคาม เพียงพอและจำเป็นให้ได้สัดส่วนคำนี้แหละที่สำคัญที่สุดในกรณีของการทำสงคราม เขายิงมาเรายิงกลับ เรายิงไปเขายิงกลับ เขายิงปืนอาก้ามาเรายิงปืนใหญ่ อย่างนี้ไม่ได้สัดส่วนละ proportionality เนี่ยสำคัญ ก็เหมือนกับกฎหมายทั่วไปครับ คนทำผิดลงโทษมันต้องได้สัดส่วน สงครามก็เช่นเดียวกัน ทุกอย่างมันต้องได้สัดส่วน ห้ามโจมตีทางอากาศในพื้นที่ที่มีประชาชนหนาแน่น ยกเว้นได้รับอนุญาตระดับสูงขึ้นมา นี่ก็เป็นหนึ่งในกติกา กรณีจับกุมคน จับกุมบุคคลก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนการจับกุมและคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานแล้วมันก็มีคำว่า ROE แล้วมีคำว่า rules of war rules of war กฎแห่งสงครามกับกฎแห่งการปะทะก็ต่างกัน แต่ต้องสอดคล้องกับคำว่า law of armed conflict ก็คือ law of war LOAC คำนี้อาจจะมีความสับสนกันระดับหนึ่ง ก็คือ ROE เนี่ยกฎแห่งการปะทะเป็นเครื่องมือเชิงปฏิบัติ แต่ LOAC หรือ Law of Armed Conflict เป็นกรอบทางกฎหมายและหลักการ ROE ออกโดยผู้บังคับบัญชาและรัฐบาล เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายและภารกิจ เขามีการยกตัวอย่างนะครับ สมมติบอกว่า เรื่อง ROE เนี่ย หน่วยปฏิบัติในพื้นที่ ที่ใดที่หนึ่ง ห้ามใช้อาวุธหนักภายในเขตเมือง ยกเว้นเมื่อถูกโจมตีโดยตรง และเมื่อมีคำสั่งอนุญาตจากผู้บัญชาการภาคสนาม ผู้ปฏิบัติจะต้องระบุตัวเป้าหมาย ก่อนยิงและหลีกเลี่ยงความเสียหายต่อพลเรือนอย่างสมเหตุสมผล ฉะนั้น ROE ก็มักจะแจกแจงเป็นเอกสารสั้นๆ ทุกระดับต้องเข้าใจ มีการฝึกอบรม มีการ training มีการ บรรยายสรุปยืนยันว่าผู้ใต้บังคับบัญชารับทราบนะ ทุกคนเข้าใจตรงกันนะ ฉะนั้นการฝ่าฝืน ROE เนี่ย เกิดอะไรขึ้นล่ะ ถ้าใครฝ่าฝืน มีทางความผิดทั้งทางวินัยและทางกฎหมาย ในทางปฏิบัติ ระดับ ผสมผสานจะมีกระบวนการปรับให้เข้ากับ ROE ของพันธมิตร และสนธิสัญญา หมายความว่าถ้าเป็น ระดับนานาชาติเนี่ย พันธมิตรเขาก็ต้องมีกฎมีเกณฑ์ ฉะนั้นในหลักการพื้นฐาน ของคำว่ากฎหมายสงครามนะครับ ไม่ใช่ กฎปะทะนะ นี่คือกฎหมายสงครามที่เรียกว่า law of war เป็น law of war นี่เป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายระหว่างประเทศเลยนะครับ คือควบคุมปฏิบัติระหว่างสู้รบ หรือที่เรียกว่าเป็นกฎหมายในภาวะสงคราม อาจจะสงสัยว่าการสร้างกฎเกณฑ์ให้กับสิ่งที่ไร้กฎเกณฑ์ <laughs> สงครามเนี่ยมันจะมีกฎเกณฑ์ได้ยังไง เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงยิงแล้วยั่วแล้วโกรธแล้วไม่เอาแล้วไม่ตามกติกาแล้วมันจะสร้างกฎเกณฑ์ให้กับ สิ่งที่ไร้กฎเกณฑ์โดยธรรมชาติอย่างสงครามเนี่ย มันดูมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย การมีกฎเหล่านี้ เกิดขึ้น เพราะมีความเชื่อว่าการกำหนดขอบเขตการใช้ความรุนแรงเป็นสิ่งจำเป็น และเป็นประโยชน์ เป้าหมายคืออะไรทำไมต้องมี rule of war หนึ่งจำกัดความขัดแย้งครับ เพื่อให้แน่ใจว่าสงครามมุ่งไปสู่เป้าหมายทางการเมืองที่ตั้งไว้เท่านั้น เช่นการควบคุมดินแดน หลีกเลี่ยงการทำลายล้างที่ไม่จำเป็น นั่นคือเป้าหมายว่ามีกฎไว้ว่าถ้าอยู่จะซัดกันเนี่ยนะไอ้เอาเฉพาะเรื่องที่มันเป็นเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ไม่ใช่ไปเที่ยวยิงเพ่นพ่านใส่พลเรือน ยิงใส่ชาวบ้านอย่างนั้นไม่ได้ คือเป็นเป้าหมายคือจำกัดความขัดแย้งให้อยู่เฉพาะจุด สองปกป้องผู้คนครับ ปกป้องทั้งทหารและพลเรือนจากความทุกข์ทรมานที่ไม่จำเป็น คุ้มครองสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ของคนที่ตกอยู่ในเงื้อมมือของศัตรู โดยเฉพาะเชลยศึก ผู้บาดเจ็บและพลเรือนเห็นไหมครับว่า เรื่องของเชลยศึก 18 คนกัมพูชาเนี่ย เราเปิดให้ UN มา ตรวจเลย กาชาดสากลมาตรวจเลยว่าเขาใช้ชีวิตปกติดีไหมเราข่มขู่รังแกทรมานเขาไหมร้อยอาหารเขากินเพียงพอไหมนี่เลย มันอยู่ที่ rule of war เลย หรือ law of armed conflict และก็เป้าหมายอีกข้อหนึ่งก็คือฟื้นฟูสันติภาพ เพื่ออำนวยความสะดวกในการฟื้นฟูสันติภาพหลังสงครามสิ้นแล้วนี่ครับ ฉะนั้นมันจึงมีความจำเป็นทางด้าน 5 ประการ และที่สำคัญที่เราจะต้องเข้าใจ เพราะว่าตอนนี้เกิดเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างยิงกันแล้วเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์กติกาอะไรยังไง 1 5 ข้อ 1 ความจำเป็นทางทหารจำเป็นหรือเปล่าก็เรื่อง military necessity 2 จำแนกแยกให้ถูกนะ แยกพลเรือนจากทหารเขาใช้คำว่า distinction 3 ความได้สัดส่วนข้อนี้ครับ ผมคิดว่าเป็นหัวใจเลย proportionality proportion คือสัดส่วน จะรบกันจะฆ่ากันปะทะกันก็ต้องได้สัดส่วน และอีกประเด็นหนึ่งมนุษยธรรม humanity และเกียรติศักดิ์ด้วยนะเขาบอกต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วยนะ honor ฉะนั้น 5 ข้อนี้ 5 ข้อที่เป็นหัวใจสำคัญของกฎหมายสงคราม military necessity distinction proportionality humanity แล้วก็ honor ฉะนั้นคำว่าความจำเป็นทางทหารมันเป็นยังไง หลักการเขาก็บอกว่าอนุญาตให้ใช้กำลังเท่าที่จำเป็น เพื่อเอาชนะศัตรูให้สำเร็จตามเป้าหมายทางทหารที่ชอบธรรม <laughs> มีคำว่าชอบธรรมมีคำว่าจำเป็น หลักการนี้ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะสามารถทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจนะครับในสงคราม เป็นการกำหนดขอบเขตว่าการกระทำทางทหารนั้นต้องมีการเชื่อมโยงกับเป้าหมาย ที่จะเอาชนะศัตรู มีข้อจำกัด 3 ประการ มีข้อจำกัดด้วยนะ ถ้ามีคุณทำสงครามตามกติกานี้หนึ่งเจตนาคุณคืออะไร โจมตีหรือกระทำนั้นต้องมีเจตนาเพื่อช่วยให้เอาชนะศัตรูเท่านั้น อย่าทำนอกเจตนา และเป้าหมายล่ะ เป้าหมายต้องเป็นการโจมตีต่อเป้าหมายทหารที่ชอบธรรมเขาใช้คำว่า legitimate military objective เท่านั้น คือคุณต้องโจมตีเฉพาะเป้าหมายทหาร อย่าไปโจมตีโรงพยาบาลโรงเรียนที่อยู่อาศัย และ3ความได้สัดส่วน ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อพลเรือนหรือทรัพย์สินของพลเรือนต้องไม่มากเกินไปเมื่อเทียบกับความได้เปรียบทางทหารที่คาดว่าจะได้รับโดยตรง อันนี้ ยากใช่ไหมครับ แต่มันต้องมีกฎ เพื่อว่าถ้าเสร็จจากสงครามแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งละเมิดเนี่ยจะเรียกร้องทางกฎหมายกันเนี่ยเขาใช้ยึดหลักเลย เป้าหมายทางทหารที่ชอบธรรมคืออะไรล่ะ โดยทั่วไปหมายถึงสิ่งที่โดยลักษณะที่ตั้งจุดประสงค์ หรือการใช้งาน มีส่วนช่วยสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารอย่างมีประสิทธิภาพ การทำลายยึดและทำในสิ่งนั้นไร้ผล จะสร้างความได้เปรียบทางด้านทหารที่ชัดเจนในสถานการณ์นั้นๆนี่ แล้วก็เรื่อง distinction คือต้องแยกจำแนกแยกนักรบออกจากพลเรือน นักรบต้องแยกออกจากพลเรือน นี่ก็สำคัญ หลักการที่ 3 ความได้สัดส่วนตรงนี้แหละที่ผมคิดว่าเราต้องเข้าใจให้ดี ความเสียหายที่คาดว่าจะเกิดกับพลเรือนต้องไม่มากเกินไปเมื่อเทียบกับความได้เปรียบทางทหาร ที่คาดว่าจะได้รับโดยตรงและเป็นรูปธรรม หลักการนี้มักจะเข้าใจผิดว่าเป็นการตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟัน หรือการจำกัดให้ใช้อาวุธในระดับเดียวกันนะครับ แต่ความจริงเนี่ยเป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างผลประโยชน์ทางทหารกับผลกระทบต่อพลเรือน ข้อนี้อาจารย์กฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยเขาอธิบาย บอกว่าอย่างนี้อธิบายอย่างนี้ ใครก็ตามแต่ที่มีประสบการณ์ในความขัดแย้งทางอาวุธ ย่อมรู้ดีว่าคุณต้องการโจมตีกองกำลังของศัตรูให้รุนแรงกว่าที่พวกเขาโจมตีคุณใช่ไหมคุณซัดมาเราต้องซัดแรงกว่า ถ้าคุณถูกโจมตีด้วยปืนไรเฟิลไม่มีกฎข้อใดที่ระบุว่าคุณสามารถยิงตอบโต้ไปด้วยปืนไรเฟิลเท่านั้น หมายความว่าเขายิงมาด้วยไรเฟิลคุณก็ไม่ได้แปลว่าคุณต้องยิงไรเฟิลเท่านั้น การใช้ปืนกลอาจจะไม่ใช่เรื่องไม่ยุติธรรม หรือหากคุณถูกโจมตีด้วยรถถังเพียงคันเดียว คุณก็สามารถยิงตอบโต้ด้วยรถถังสองคัน อ้าว แล้วทำไมมันถึงสำคัญล่ะ หลักการนี้เป็นการสร้างสมดุลที่สำคัญระหว่างความจำเป็นทางทหารและการปกป้องพลเรือน เพื่อลดผลกระทบข้างเคียง ผลกระทบข้างเคียงที่เรียกว่า collateral damage จากการสู้รบให้เหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่มันไม่สามารถทำได้หมด แต่คำว่า proportionate ได้สัดส่วนนี่คือหัวใจของเรื่อง แล้วก็ยังมีการจำกัดเรื่องมนุษยธรรม มันมีเรื่องเกียรติศักดิ์ด้วยนะ คู่สงครามต้องปฏิบัติต่อกันด้วยความเป็นธรรมเคารพซึ่งกันและกันในระดับหนึ่งเลยนะ นี่เป็นหลักการเรื่องของกฎแห่งสงคราม ที่มันแตกต่างไปจากคำว่ากฎแห่งการปะทะกฎแห่งการปะทะเป็นเรื่องของเฉพาะวงปฏิบัติการในทหาร แต่กฎสงครามนั้นคือกฎภาพรวมภาพกว้าง ที่ให้สงครามนั้นยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ในระดับหนึ่ง นี่คือความเข้าใจที่คนไทยที่ติดตามข่าว เรื่องเหล่านี้ต้องเข้าใจ คือการใช้อารมณ์เรื่องของกระแสชาตินิยมก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้นคือเราต้องไม่ตกอยู่ในภาวะที่ไม่เข้าใจกติกาสากลด้วย เพราะว่าเดี๋ยวก็ไปฟ้องนานาชาติไปฟ้องสหประชาชาติ และมันมีทั้งเรื่องอนุสัญญาเจนีวา อนุสัญญาออตตาวาที่เราไม่เข้าใจไม่ได้ ถ้าเราติดตามข่าวสารอย่างรู้เท่าทัน ฉะนั้นต้องอธิบายให้อาจารย์เอมานั่งอธิบายชัดๆว่ามันเหมือนมันต่างกันยังไงบ้างครับ อาจารย์เอกฎการปะทะกับกฎแห่งสงครามครับ
เวลาเรานึกถึงสงครามเนี่ย ภาพที่ขึ้นมาก็คือความวุ่นวายโกลาหลใช่ไหมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าท่ามกลางความโกลาหลนั้นน่ะ มันมีสิ่งที่เรียกว่ากฎอยู่ด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกคู่มือที่ไม่น่าจะมีอยู่จริงของสงครามกันครับ
อืม
ใช่ครับ สงครามคือความโกลาหลล้วนๆเลย แต่ถ้ามันมีคู่มือการปฏิบัติขึ้นมาล่ะคำถามเนี่ยน่าสนใจมาก และเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ครับ
อืม
เอาละครับ เป้าหมายหลักๆ ของเราวันนี้เนี่ยก็คือการมาทำความเข้าใจ แล้วก็แยกแยะสองคำสำคัญที่คนมักจะสับสนกันบ่อยมากๆเลย นั่นก็คือกฎแห่งสงคราม
อืม
กับกฎการใช้กำลังครับ
อืม
โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มจากภาพที่ใหญ่ที่สุดก่อน นั่นก็คือกรอบกฎหมายระหว่างประเทศ หรือที่เรียกกันว่ากฎแห่งสงคราม นี่แหละครับ แล้วเจ้ากฎแห่งสงครามนี่มันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆนะครับ มันก็คือส่วนหนึ่งของกฎหมายระหว่างประเทศเลย ที่ทำหน้าที่ควบคุมทุกอย่าง ตั้งแต่เงื่อนไขในการจะเริ่มสงคราม ไปจนถึงวิธีการปฏิบัติในช่วงที่สู้รบกันอยู่
อืม
เรียกได้ว่าเป็นระบบกฎหมายที่ใช้กับทุกชาติที่อยู่ในความขัดแย้งเลย ซึ่งที่มาของมันก็มาจากพวกสนธิสัญญาต่างๆ แล้วก็จารีตประเพณีที่ทำต่อๆกันมาระหว่างประเทศนั่นเองครับ
อืม
แล้วถ้าดูจากไทม์ไลน์นี้นะครับ จะเห็นเลยว่า เฮ้ย แนวคิดแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ
อืม
มันมีวิวัฒนาการมาเป็นพันๆปีแล้วครับ
อื
โอ้โห ตั้งแต่ประมวลกฎหมายฮัมมูราบีในยุคบาบิโลนโน่นเลย
ม โอ้
ไล่มาจนถึงอนุสัญญาเจนีวา ในยุคปัจจุบันที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดี
อืม
ทีนี้พอมีกฎแล้วมันก็ต้องมีหลักการที่เป็นแกนกลางใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งมีอยู่ 5 ข้อสำคัญด้วยกัน ที่เปรียบไปแล้วก็เหมือนกับระบบปฏิบัติการที่คอยชี้นำทุกการกระทำภายใต้กฎแห่งสงครามเลย
อื
มาดูกันที่ข้อแรกเลยครับ
ม
ความจำเป็นทางทหาร หลักการนี้มันบอกว่า เอาล่ะ จะใช้มาตรการอะไรก็ได้ที่มันจำเป็นเพื่อเอาชนะศัตรู แต่ต้องไม่ใช้วิธีการที่กฎหมายระหว่างประเทศเขาห้ามไว้นะ
อืม
เหมือนเป็นการขีดเส้นให้ชัดๆ ว่าทำอะไรได้แค่ไหนนั่นเองครับ ข้อที่ 2 การจำแนกแยกแยะ
อืม
โอ้โห ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ คือคู่สงครามเนี่ยต้องแยกให้ออกตลอดเวลาระหว่าง ใครคือทหารที่ต้องทำการรบ กับใครคือพลเรือนที่ต้องได้รับการคุ้มครอง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อปกป้องคนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสู้รบโดยตรงนั่นเอง มาถึงข้อที่ 3 ครับ ความได้สัดส่วน อันนี้คือต้องคิดแล้วคิดอีกเลยนะ หมายความว่าความเสียหายที่จะเกิดกับพลเรือนหรือทรัพย์สินของเขาเนี่ย ต้องไม่มากจนเกินไปเมื่อเทียบกับความได้เปรียบทางทหารที่จะได้รับกลับมา มันคือการชั่งน้ำหนักตลอดเวลาเลยครับ เพื่อให้ความเสียหายข้างเคียงมันน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลักการที่ 4 ครับ มนุษยธรรม ข้อนี้ชัดเจนเลย คือห้ามใช้อาวุธที่มันโหดร้าย หรือออกแบบมาเพื่อสร้างความทุกข์ทรมานโดยไม่จำเป็น ก็เพื่อลดความโหดร้ายของการสู้รบลง โดยจะมีการแบนอาวุธและยุทธวิธีบางอย่างไปเลย และก็มาถึงหลักการสุดท้ายข้อที่ 5 เกียรติศักดิ์ บางทีก็เรียกว่าหลักอัศวินอะไรทำนองนั้นเลยนะครับ คือมันเรียกร้องให้มีความแฟร์ๆกัน มีความเคารพซึ่งกันและกันระหว่างคู่ต่อสู้ ห้ามเลยนะไอ้พวกการกระทำขี้โกง อย่างเช่น แกล้งยอมจำนนเพื่อลอบโจมตี หรือว่าเอาสัญลักษณ์กาชาดไปใช้ในทางที่ผิด แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด เอาล่ะ พอเรารู้หลักการ 5 ข้อที่เป็นภาพใหญ่แล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ ทหารในสนามรบเขาจะเอาหลักการพวกนี้ไปใช้ยังไง มันเปลี่ยนจากตัวบทกฎหมายกว้างๆ ไปเป็นคำสั่งที่จับต้องได้ยังไง เราไปดูกันครับ และนี่แหละครับ คือที่มาของสิ่งที่เรียกว่า กฎการใช้กำลัง หรือที่เราเรียกสั้นๆว่า ROE ซึ่งเจ้า ROE เนี่ยมันคือคำสั่งโดยตรงเลยนะ จากผู้บังคับบัญชาที่จะบอกทหารเลยว่าจะใช้กำลังได้เมื่อไหร่ ที่ไหน และมากน้อยแค่ไหน ย้ำอีกทีนะครับว่า ROE เนี่ยไม่ใช่กฎหมายระหว่างประเทศ แต่เป็นคำสั่งเฉพาะกิจสำหรับภารกิจนั้นๆ เท่านั้น เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองดูการเปรียบเทียบนี้ดู ถ้ากฎแห่งสงครามมันคือกฎจราจรที่ทุกคนในประเทศต้องใช้ร่วมกัน เจ้ากฎการใช้กำลังหรือ ROE เนี่ย ก็จะเหมือนกับคำสั่งเฉพาะสำหรับขบวนรถ VIP เลย ที่จะบอกละเอียดยิบเลยว่าต้องทำอะไรตอนไหนยังไง เห็นไหมคะว่ามันเฉพาะเจาะจงกว่ากันเยอะเลย มีตัวอย่างในประวัติศาสตร์ที่คลาสสิกมากเลยครับ คำสั่งที่บอกว่า อย่าเพิ่งยิงจนกว่าจะเห็นตาขาวของอีกฝ่าย ในสมัยสงครามปฏิวัติอเมริกา เนี่ยแหละครับ คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ ของกฎการใช้กำลัง หรือ ROE ในยุคแรก ๆ เลย คือมันชัดเจน เจาะจง และทหารในสนามรบเข้าใจได้ทันทีเลยว่าต้องทำอะไร ฟังมาถึงตรงนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วทำไมเราต้องมีกฎเกณฑ์พวกนี้ด้วยล่ะ ทำไมต้องมาจำกัดอะไรให้มันวุ่นวาย เป้าหมายที่แท้จริงของมันคืออะไรกันแน่ คือจริง ๆ แล้วจุดประสงค์หลักของมันก็เพื่อ หนึ่งเลยนะ คือปกป้องทั้งทหารและพลเรือนจากความทุกข์ทรมานที่ไม่จำเป็น สองคือคุ้มครองสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเชลยศึก คนเจ็บ หรือพลเรือน สามคือจำกัดความเสียหายไม่ให้มันบานปลายเกินไป และข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ การเปิดทางเอาไว้เพื่อให้สันติภาพมันยังกลับมาได้ในท้ายที่สุด พูดง่ายๆก็คือ กฎเหล่านี้มีไว้เพื่อรักษาความเป็นมนุษย์ของเราเอาไว้นั่นเองครับ ถ้าจะให้สรุปแบบจำง่ายๆเลยนะครับ กฎแห่งสงครามก็คือ เหตุผลหรือ why ว่าทำไมเราถึงต้องมีข้อจำกัด ส่วนกฎการใช้กำลังก็คือวิธีการหรือ how ที่จะนำหลักการนั้นไปปฏิบัติจริง และเมื่อทั้งสองอย่างนี้ทำงานร่วมกัน มันก็จะสร้างกรอบความรับผิดชอบขึ้นมา ท่ามกลางความขัดแย้งที่ดูเหมือนจะไม่มีขอบเขตครับ แต่โลกเราก็ไม่เคยหยุดนิ่งใช่ไหมครับ สงครามในทุกวันนี้มันพัฒนาไปพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นโดรน การโจมตีทางไซเบอร์ หรือแม้กระทั่ง AI มันเลยเกิดคำถามสำคัญที่น่าคิดทิ้งท้ายไว้ว่า แล้วคู่มือกฎเกณฑ์ของสงครามเหล่านี้ มันต้องจะปรับตัวและพัฒนาตามโลกที่เปลี่ยนไปนี้อย่างไร
ขอบคุณมากครับอาจารย์เอ นี่แหละกฎแห่งสงครามกับกฎแห่งการปะทะต่างกันเหมือนกันตรงไหนอย่างไร เราต้องรู้เพราะว่ามีข่าวทุกวันยิงตรงยิงเปรี้ยงยิงปร้างลงพลเรือนหรือเปล่า โดนตรงไหน ใครออกข่าว fake news อย่างไร ใครขยับ ใครเคลื่อนย้ายกองกำลังอย่างไร ประท้วงกันอย่างไร ทั้งสิ้นทั้งปวงนี้ย่อมอยู่ภายใต้กฎกติกาว่าด้วยการปะทะการใช้กำลังและกฎแห่งสงคราม เราไม่ควรจะมาคุยกันเรื่องกฎแห่งสงครามเลย เราควรจะคุยกันเรื่องกฎแห่งสันติภาพ กติกาแห่งสันติภาพ แต่เมื่อเกิดสถานการณ์ล่าสุดเช่นนี้ขึ้นมาหนีไม่พ้นครับว่าเราต้องทำความเข้าใจกับโลกที่ไม่ใช่โลกที่เราเลือก เป็นโลกที่มันเกิดขึ้นกับสถานการณ์อันไม่พึงปรารถนาณขณะนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ